หรอกเขาก็ขายให้แหละก็เลยซื้อมา
กินกินกินมัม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  แต่แต่ถึงจะซื้อยังไงก็
ชื่ออะไรนะ เชียร่าเชียร่า เฟล่า
ฟีล่า ฟีล่าก็ตามตั้งชื่อตามสายพันธุ์
อยากทำอันนี้หน่อยว่าเขาห้ามเลี้ยงผึ้ง
ก็เดี๋ยวเขียนเพิ่มไปให้ครับตรงนี้คือมาทำ
เพราะเขาเอามาเพราะเขารู้ว่าถ้าสมมติวันนี้ได้ห้าหมื่น
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
พี่จับได้ไหมอ่ะ
เฟล่ามาที่ลูก
เดี๋ยวให้ให้คนเลี้ยงเขาอันนี้ก็ได้ นาน
จะทำยังไง
สัปดาห์ อย่างเร็วอย่างเร็วนะพระครูซึ่ง แต่เอาจริงถ้าถ้าจบนะ มันมีความเครียดแล้วก็อาจจะ แต่ทีนี้ ผมก็
คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยพระครูออสติดงานตั้งแต่เช้าละ ก็เลยก็เลยติดตามข่าวเรื่องสุนัขตัวนี้อยู่กับญาติโยมที่ได้แจ้งมา ก็เลยว่าเออเห็นเห็นมาคุยกันตั้งแต่บ่ายๆละก็เลยพระครูออสก็เลยว่าอยากแวะมาดูด้วยว่า ใช้เวลานานในการคุยกันเนี่ยเป็นลักษณะไหนวันนี้ก็เลยได้มาเจอลุงเราก็อุ่นใจเพราะว่าคุณลุงก็ คุยกันไม่ถึงกี่นาทีเราก็เข้าใจกันเพราะว่าอย่างที่พระครูออสบอกก็คือเวลาเราคุยกันคือเราเอาหัวใจมาคุยกันก็คือเพราะว่าลุงเป็นคนรักสัตว์ แล้วเราก็เป็นคนรักสัตว์นั้นเนี่ยคือลุงไม่ใช่เลี้ยงเลี้ยง คือลุงยอมรับเลยว่าคนที่รักสัตว์เนี่ย เรากินอะไรเรากินอยากกินของดีๆคือลุงก็ต้องหาสิ่งที่มันดีๆให้ดังนั้นอาจจะเลี้ยงด้วยความที่อยู่ในบริบทของพื้นที่ชาวบ้าน อะไรต่างๆดังนั้นก็ให้เข้าใจกันงานวันนี้เขาเลยมาบิณฑบาตมาบิณฑบาตลุงก็โอเคนะเมื่อกี้ก็เห็นลุงได้ได้ล่ำลาต่างๆแต่จากนี้ไปก็จะได้ ครับจากนี้เป็นต้นไปก็คงจะต้องเรื่องของดูแลเรื่องอ่าเรื่องโรคเรื่องอะไรต่างก่อนนะเพราะว่าพระครูออสก็จะได้ติดตามในการดูแลต่อไปนั้นก็รับปากลุงว่า ท่านก็จะเลี้ยงให้ดูแลให้ดีให้เต็มที่ก็แล้วกันเนาะให้อุ่นใจได้เลยละให้อุ่นใจได้เนาะให้อุ่นใจได้
แล้วถ้าอาจารย์จะเอาไปเลี้ยงที่วัดไหนคะ
โอ้เดี๋ยวต้องดูแลเรื่องสุขภาพดูแลต่างเรื่องเรื่องโรคเรื่องอะไรต่างก่อนเนี่ยนะ เนี่ยดังนั้นก็ให้อุ่นใจเนาะดังนั้นเพราะว่าเราก็คุยกันด้วยหัวใจเนาะพอเนาะ พอเราเรียนด้วยหัวใจก็เข้าใจกัน
จะได้ไปเที่ยวหาได้เวลาคิดถึงจะได้
เนาะ ได้ เนี่ย หายห่วงได้หายห่วงได้เมื่อกี้เห็นเห็นพ่อล่ำลาแล้วก็ต่างแล้วต่างนะ นะโอเคนะให้ให้ทุกคนสบายใจ ให้คนที่รักสัตว์ด้วยแล้วก็ให้เข้าใจพ่อด้วยเจ้าของสุนัขด้วยว่าทุกคนก็รักสัตว์เหมือนกันนั่นแหละดังนั้นก็รับปากว่าพ่อก็จะได้อุ่นใจว่าเรา เอา รับสุนัขไปดูแลก็จะดูแลให้ดีเหมือนกันครับขอให้ทุกคน ได้ ได้ติดตามแล้วก็ได้ให้กำลังใจเจ้าของ นะก็คือคุณพ่อด้วยพ่อด้วยนะครับ
อ๋อเนี่ยเมื่อคืนก็นอนเนี่ยค่ะทั้งคืนนะคะ
ครับ
ตากแดด เฟล่ามาที่ลูก
ให้ให้คนเลี้ยงเขาอันนี้ก็ได้
ชื่ออะไรนะ เฟล่าเฟล่า
เฟล่า
เฟล่า
ฟีล่า ตามทางชื่อตาม
ที่หรอกเขาก็ขายให้เหล็กก็เลยซื้อมา
เดี๋ยวเราแป๊บ พร้อมเนาะอ่า
ค่ะ วันนี้ในทางของวอทด็อกเราค่ะวันนี้เรามาดำเนินการอะไรยังไงบ้างคะวันนี้ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยเราได้พาปศุสัตว์มาแล้วก็ เพื่อที่จะคุยกับเจ้าของว่าเราขอนำหมาออกไปเพื่อรักษาก่อน เราไม่ได้ยึดเขาเราบอกว่าเราจะไปรักษาแล้วก็ตรวจสุขภาพ ให้เขา ดำเนินการเพื่อที่จะสร้างคอกสร้างอะไรที่มันเหมาะสมเพื่อให้หมาอยู่ ซึ่ง เขาไม่ยอมใดๆทั้งสิ้นไม่ให้เอาหมาออกนอกจากเอาเงินห้าหมื่นมาให้เขา ซึ่งเขาอ้างว่าเขาซื้อหมาตัวนี้มาสี่หมื่น แต่เราถามว่าไหนคุณมีหลักฐานในการซื้อไหมเขาบอกว่าเขามีแต่หายไปแล้วไม่รู้อยู่ไหนซึ่ง เราก็ไม่เชื่อว่าเขาเขาซื้อมา เพราะว่าการที่คุณซื้อหมามาสี่หมื่นแล้วคุณหลักฐานของการซื้อขายของคุณแล้วคุณหายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็เหตุผลที่เขาซื้อมาเพราะเขาบอกว่าเขาจะเอาไว้เพาะพันธุ์ขาย ซึ่งหมาพันธุ์นี้มันเป็นหมาที่แพง แล้วก็เราบอกเขาว่าอธิบายให้เขาฟังดีๆว่าเราไม่ได้อยากได้หมาของเขา แต่เราต้องการให้หมามีสวัสดิภาพที่ดีกว่านี้ <coughs> ซึ่งเราจะเอาหมาไปตรวจรักษา แล้วก็เขาพร้อมเมื่อไหร่เขาไปรับหมากลับมาได้เลย เขาพูดคำเดียวว่าเอาห้าหมื่นมาวางแล้วเอาหมาไปเลย
เคสนี้นี่เราได้รับการร้องเรียนใช่ไหมคะ
เราได้รับการร้องเรียนไม่ว่าจะเป็นหมาตัวนี้หรือเป็นหมาในบ้านเขาซึ่งมันวิ่งอยู่ เพราะว่า พอตกเย็นเนี่ยหมามันก็คงจะหิว มันก็วิ่งออกไปตามถนน แล้วก็รถมาเนี่ย ถูกรถชนตายบ้าง มอเตอร์ไซค์มาก็ล้มบ้างอะไรบ้าง ซึ่งมันแบบ มันเป็นปัญหาสังคมมากเลยที่การที่เขาเลี้ยงแบบเนี้ย ประตูไม่มีรั้วไม่มี กลางคืนหมาอยู่ไฟไม่มี ที่นี่ไม่มีไฟไม่มีน้ำ หมาตัวนี้กินน้ำจากน้ำคลอง ซึ่งน้ำคลองนี่มีเชื้อโรคสารพัดอย่าง แล้วกลางคืนก็คงจะมียุงแบบ เป็นล้านอะ เราดูจากสภาพเนี่ยเพราะมันเป็นป่าเนาะ
ค่ะหลังจากนี้ที่ทางคุณลุงเขาไม่ยอมให้ทางเราไปแล้วค่ะเราจะดำเนินการต่อไปยังไงคะ
ก็คือต้องเป็นหน้าที่ของปศุสัตว์ที่จะเข้ามาตรวจดู เพราะว่าเขาขอเวลาสองอาทิตย์เพื่อสร้างคอก คอกที่เขาบอกว่าจะสร้างคือสองคูณสองเมตร มันต่างอะไรกับตรงนี้ มันไม่ได้ต่างกันเลย เพราะว่าสองคูณสองก็คือมันก็ได้ นอนอย่างเดียว แล้วเราถามว่ากลางวันคุณทำยังไง ก็ผูกเหมือนเดิม แล้วมันมีอะไรแตกต่าง มันไม่มีอะไรแตกต่างเลย คือเรื่องของเรื่องก็คือเขาต้องการเงินห้าหมื่น เขาถึงจะยอมปล่อยหมา
โอเค